สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายคีซีอีกเหลาหนึ่งเป็นพู่แดงนะครับขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายเหลือสองเหลาสุดท้ายในชุดนี้นะครับก็จะมีพู่เขียวกับพู่แดงนะครับพู่เขียวผมทำรีวิวไปแล้วเหลือแต่พู่แดงนะครับทำรีวิวหน้าบ้านนะครับอาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรแทรกเข้ามาในคลิปบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวงานเลยนะอันนี้เป็นงานเคลือบด้านนะครับงานเคลือบด้านไม่ได้เคลือบสีหรือแลกเกอร์นะครับเป็นงานขัดไล่เบอร์เคลือบไขปลาวาฬครับงานก็จะมีความเกลี้ยงเกลานะครับ ผิวละเอียดนะครับอันนี้เป็นส่วนของลายไม้นะครับ ขลุ่ยผมเนี่ยจะใช้ไม้แก่นล้วนนะครับจะเห็นว่าเราจะจะไม่มีกระพี้เลยเห็นไหมครับไม้แก่นล้วนเลยนะครับในราคานี้เนี่ยนะครับและเสียงแบบนี้เนี่ยนับว่าหาได้ยากนะครับมีแต่ไม่ได้มีทั่วไปครับ นะครับ พู่ประดับเป็นทรงโบราณนะครับเป็นพู่โบราณลูกปัดทิเบตเนี่ยหมุนได้นี่ นะครับ ก็ตัวงานก็จะเป็นขนาดโตนอกอยู่ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับความยาว สี่สิบสี่ เซนเท่าๆกับขลุ่ย พี วี ซี เลยแต่ความโตก็อาจจะโตกว่านิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะเป็นเสียง ขลุ่ยสดๆไม่ผ่านการตัดแต่งตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับระดับลมเป็นระดับลมกลาง กลางคือสามารถเป่าได้ครับไม่ไม่เบาแล้วก็ไม่หนัก ถึงซอนแต่หน้ามืด <laughs> นะครับก็ ประมาณนี้เสียงสูงที่เกินจากโดตัวที่สามขึ้นไปเนี่ย เราจะเป่าไปถึงเรนะครับเราจะเป่าไปถึงมีไปถึงฟาไปถึงซอนได้แต่ไม่ค่อยได้ใช้เราใช้กันเต็มที่สูงสุดก็ถึงแค่โดตัวที่สามแต่ไม่ใช่โดออกเตฟสามนะครับนี่ผมจะแจ้งลูกค้าทุกท่านว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากมีลูกค้ามาถามผมว่าขลุ่ยผมเนี่ยถึงโดออกเตฟสามไหมนะครับผมก็ตอบไปว่าไม่ถึงบางคนเข้าใจก็ ก็ยังสอบถามต่อบางคนไม่เข้าใจก็บอกว่าขลุ่ยผมไม่ได้มาตรฐาน มีขลุ่ยอื่นที่เขาบอกว่าถึงโดออกเตฟสามออกเตฟแปลว่าคู่แปดนะครับโดออกเตฟสามก็คือ โดคู่แปดที่สามนะครับก็คือออกเตฟที่หนึ่งก็คือคู่แปดที่หนึ่งคู่แปดที่หนึ่งอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือคู่แปดที่หนึ่งเรียกว่า octave หนึ่งแต่จริงๆเนี่ยเขา ฝรั่งเขาเขียนหนึ่ง octave นะเขาเขาไม่ได้เขียนว่า octave หนึ่งเขาเขียนหนึ่ง octave หนึ่ง octave ก็คือคู่แปดที่หนึ่งนะครับ อันนี้คู่แปดที่หนึ่งต่อไปคู่แปดที่สองก็คือ octave สอง อันนี้ octave สองคู่แปดที่สอง ถ้าจะให้มี octave สามก็ต้อง ถึงได้แค่ซอนไม่ไม่ไม่ถึงโดอีกตัวหนึ่งต้องมีโดสี่ตัว ต้องมีโดสี่ตัวถึงจะเรียกว่า octave สามนะครับรวมแล้วก็เป็นเรียงตัวกันได้ยี่สิบแปดตัวนะครับอ่าแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับขออภัยแต่ขลุ่ยเราได้แค่นี้ อันนี้ที่ครบ octave ก็คือครบคู่แปดจากนี้ไปเนี่ย เนี่ยมันไม่ครบ octave มันได้ถึงแค่ซอนเองนะประมาณนี้นะครับคือคุณภาพเสียง นะครับลองเสียงเสียงสูง นะครับแค่นี้สบายๆนะฮะแล้วก็พวกคู่แปด เนี่ยสบาย สบายเลยก็ flat sharp มีตารางโน้ตไปให้นะครับจะโคมาตรง chromatic หรือ <laughs> ครึ่งเสียงอะไรก็เรียกกันไปครับใช้จริงๆไม่กี่ตัวนะครับถ้าเป่า ให้ไพเราะเป่าแบบบ้านแบบเมืองเขาเป่านะครับเป่าเพลง ลูกทุ่งเพลงสตริงเพลงสากลปกตินะครับในสเกล major scale ปกติหรืออาจจะมีแทรกครึ่งเสียงมาบ้าง ก็ ไม่เกินสองตัวที่เราใช้กันในส่วนครึ่งเสียงเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวที่ผมจะเป่าแล้วผมก็ไม่ชอบเป่าอย่างนั้นแล้วผมก็คิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านก็ก็คงไม่ชอบเป่าอย่างนั้นยิ่งเป็นผู้ฝึกเราก็จะฝึกแต่เพลงที่ง่ายๆเพลงที่เป่าแล้วมัน มันทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากกว่าความเครียดนะครับก็เดี๋ยวไล่ให้ดู นี่ เอาไล่ได้อย่างนี้นะครับครึ่งเสียง ไอ้ คู่แปดของครึ่งเสียงอ่าโดยอย่างโด sharp นะโด sharp เปิดครึ่งรู อันนี้คือคู่แปดของโด sharp โด sharp ต่ำโด sharp สูงนะครับต่อไปเร sharp คู่แปดของเร sharp เร sharp ต่ำเร sharp สูงต่อไปฟา sharp ฟา sharp ต่ำฟา sharp สูง ต่อไปซอน sharp ต่ำซอน sharp สูง ซอน sharp ต่ำจับอย่างนี้ตามตารางโน้ตเลยนะครับ อันนี้ซอน sharp สูง นะครับลา sharp ต่ำลา sharp สูง ก็ในตารางโน้ตเขียนให้อย่างนี้ นะครับแต่จะจับเป็นตัวสูงตัวเดียวก็ได้ นี่เห็นไหมครับ ทุกอย่างก็ตรงทั้งคู่แปดทั้ง เสียงต่ำเสียงสูงโครมาติกอะไรพวกนี้ก็ เราทำรีวิวให้ได้เห็นอย่างชัดเจนกันอย่างนี้เป็นขลุ่ยที่ ทำรีวิวประกอบการขายพร้อมส่ง นะครับทุกท่านที่ชมคลิปนี้อยู่ ถ้าสนใจนะครับขลุ่ยที่มีรูปลักษณ์ ประมาณนี้เสียงประมาณนี้คุณภาพเสียงที่ทุกท่านได้เห็นประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ ขายด้วยเป่าด้วยและเป็นคนที่ชอบเป่าด้วยโดยเฉพาะ เพลงที่ต้องใช้เสียงสูงๆเนี่ยผมไม่ค่อยพลาดนะครับไม่ค่อยพลาดเรื่องเรื่องหลบมาใช้เสียงต่ำหรือขึ้นแล้วเพี้ยนไม่ค่อยมีนะฮะแล้วส่วนใหญ่เพลงที่ผมเป่าแต่ละเพลงก็จะเป็นเพลงที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในวงการเป่าขลุ่ยด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่ต้องใช้พลังอย่างมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านเชื่อมั่นกันได้เลยว่าขลุ่ยที่ผ่านการรีวิวจากผมเนี่ยจะเป็นขลุ่ยที่มีคุณภาพพอที่จะใช้บรรเลงเพลงได้หลากหลายนะครับตามแนวเพลงที่ นักเป่าทุกท่านชอบเป่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงสตริงเพลงลูกทุ่งหรือเพลงสากลยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงก่อนเดี๋ยวผมจะลอง เอ่อเพลง นกขมิ้นนะครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะเป่าจบเพลงไหมนะครับเพราะไม่ได้เป่านานแล้วแล้วเพลงนี้ก็ค่อนข้างเป่ายากพอสมควรครับ ผมเพลงนกขมิ้นเนี่ยผมทำโน้ตไว้ สำหรับขลุ่ยสองคีย์คีย์ B flat กับคีย์ C นะครับ ซึ่ง เราจะใช้โน้ตต่างกันคนละตัวก็คือ B flat จะเริ่มอย่างนี้ แต่คีย์ C จะเริ่มต้นตรงตรงตรงซอนเลย เดี๋ยวลองดูผมผมจะลองของโน้ตของคีย์ C ดีกว่านะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องต้องกราบขออภัยไว้ก่อนเพราะเพลงนี้ผมเป่าไม่ถึงห้าครั้งนะครับทั้งเป่าประกอบดนตรีแล้วก็ทั้งเป่าสดๆเนี่ยว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้เป่าเพลงนี้สักเท่าไหร่นะครับ เชิญรับชมรับฟังครับขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายคีย์ C ครับ นะก็เสียงก็จะออกประมาณนี้นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ไพเราะนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยความชำนาญในการฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับท่านที่บอกว่าฟังแล้วเป่าได้เลยไหมนะครับสำหรับผมแล้วคือทุกอย่างต้องฝึกฝนครับ ทุกอย่างสำหรับผมเลย คือมันมันไม่ได้ได้มา โดยการนึกคิด มันไม่ได้ได้มาโดยการที่ เราจะมานั่งจำจำแล้วก็จับขลุ่ยมาเป่าหนึ่งรอบสองรอบแล้วก็เป่าได้เลย เพราะว่าการเป่าของผมเนี่ยเป็นการเป่าที่เราจะเรียกว่าการ ก๊อปปี้การร้องเพลงมาเลยนะครับ เราไม่ได้ก๊อปปี้ ความคิด ของใคร เราไม่ได้ก๊อปปี้ งานของใคร แต่วิธีการเป่าในลักษณะนี้คือการถอดแบบการร้องให้มาอยู่ใน เสียงขลุ่ย ที่มันใกล้เคียงเสียงร้องหรือแทบจะเป็นเสียงร้องเลยนะครับ การเป่าในลักษณะนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะเป่าได้จากการใช้ความคิด ไม่สามารถที่จะเป่าได้จากความชำนาญใดๆทั้งสิ้นครับ การเป่าลักษณะนี้จะเป็นไปได้โดยความสมบูรณ์แบบ และก็ไพเราะใกล้เคียงกับการร้องเพลงมากที่สุดนะครับ จะเป็นไปได้ดีโดยการ ฝึกหัดฝึกซ้อมแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ สำหรับขลุ่ยเหล่านี้นับว่าเป็นขลุ่ยที่มีความสมบูรณ์ นะครับ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ย นะครับ ท่านจะหาขลุ่ยที่มีความสมบูรณ์ขนาดนี้เนี่ย มันอาจจะมีแต่ไม่ได้มีทั่วไปหรอกครับ ที่ ท่านจะได้รับชมรับฟังรีวิวอย่างชัดเจน ทั้งตัวโน้ต ทั้งเสียงคู่ ทั้งการขึ้นเสียงสูง หรือ รูปแบบการบรรเลง โดยการใช้ลมสูงลมต่ำสลับกันอย่างนี้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยท่านก็จะเห็นรีวิวกันอยู่แค่นี้ครับ เพราะผมเคยซื้อมาก่อนนะครับ ท่านจะเห็นอยู่แค่นี้แหละครับ หรือว่าจะเห็นอยู่แค่นี้เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า การ เป่าในแต่ละท่อนแต่ละเพลงนั้นน่ะใบหน้าใบตา จะมีความทุกข์ยากลำบากหรือว่าสุขสบายอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูรีวิวที่ได้เห็นนิ้วเห็นมือเห็นหน้าเห็นตาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นการดูรีวิวที่สมบูรณ์แบบที่สุดสละเวลานะครับสิบกว่านาทียี่สิบนาทีนะครับแลกกับเงินเกือบ สองพัน บาทเนี่ยนะครับผมเห็นว่าการดูรีวิวจนจบเนี่ย นะครับ เป็นประโยชน์มากกับการซื้อการขายนะครับและผมแจ้งทุกท่านไว้นะครับ คุยให้ดูรีวิวจนจบนะครับหลังจากที่ดูรีวิวจบแล้วสั่งซื้อขลุ่ยผมแล้วถ้ามันไม่ตรง ปกนะครับไม่ตรงปกลวดลายอะไรมันดูได้อย่างลายตรงเนี้ยเนี่ย อีกเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเลย เห็นไหมครับมันคนละอย่างนะครับ ตัวขวาเนี่ยตัวนี้จะมีตัว U ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้เป็นลายสอน ถ้ามันไม่ตรงปกนะครับเสียงมันก็ทำไม่ได้อย่างที่รีวิวไว้นะครับทักท้วงนะครับขอเปลี่ยนขอคืนได้แต่ถ้ามันทำได้ทุกอย่างมันเป็นตัวเดิมอย่างนี้นะฮะสั่งขลุ่ยผมไปได้วันสองวันแล้วจะมาขอคืนเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้นะครับคือคือขลุ่ยจัดส่งไปแล้วผมไม่รับคืนแล้วพิจารณาให้ดีผมไม่ได้บังคับให้ใครซื้อนะครับผมทำรีวิวให้ท่านเนี่ย นะครับเป็นการ แฟร์ๆนะครับยุติธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อนะครับเป็นการรีวิวเราต่อเราเลยนะครับมีคลิปมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คลิปในช่องนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านซื้อด้วยความพึงพอใจนะครับซื้อด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่าน พิจารณาก่อนสั่งซื้อดีๆนะครับก็สำหรับเรานี้พร้อมส่งกันเลยทีเดียวถ้าหากว่าถูกขายไปแล้วก็เราก็สอบถามกันมาอีกทีนะครับผม เสียงสูงเนี่ย นะครับขึ้นได้ เนี่ยเสียงซอนเนี่ยมันมันแทบจะไม่ได้ใช้ละอย่างที่ผมเคย เนี่ยมันมันแทบจะไม่ได้ใช้เราใช้ปกติก็แค่นี้ อันนี้ก็คิดว่าสูงแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับก็เป็นรีวิวประกอบการขายจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับท่านใดสนใจติดต่อมาทางช่องทางที่ผมลงขายได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยครับจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสวัสดีครับ